ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วไปตะแม่ไปตะแม่ โอ้ ฮอดแล้วพี่น้องครับฮอดแล้วครับพี่น้องครับฮอดแล้วครับ ฮอดแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ของน้ำพี่แล้วของน้ำพี่แล้ว
โอ้ยเนาะ มาแต่ฮอด โอ้ย โอ้โหน่ะ
พูดสบาย
พ่อใหญ่แหลมแล้วมาฮอดแต่โดนแล้วตัวเนี่ย นั่งรถที่โดนอยู่พุ่นน่ะ อ้าวพี่น้องฮอดแล้วครับฮอด ยังก่อนนี่ไทยประกันบ่จัน
จังหวะ
มันคือลงหมองลงทีมแต่บัดนี้ไทยประกันบางพลีเนาะ แม่นบ่จัน
ครับ หม่องเก่าครับ
หม่องเก่า
ที่เก่าที่เดิม
หม่องที่เฮาเคยเล่นบักลี่นี่บ่
ครับ
ไปไปซะละ
รอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย
โอ้โห ขึ้นเมือกับปิดวงบัดเนี่ย
แม่นครับ
เอาอาจารย์ ขออนุญาตลงกันนะอาจารย์ได้บัดนี้เด้อ เอาเพิ่นคือบ่เปิดประตูให้เฮา อ้าวเอาไม้ทอง โอ้ ฮอดแล้วตัวเนี่ย
ฟังแต่เสียง
อ๋อโถพกมาเต็มที่เลย
หมอลำเงินเหรียญ
โอ้ หมอลำ
ถุงทองเนี่ยครับ
โอ้โหโถ
บ่แม่นหมอลำเงินล้านนะหมอลำเงินเหรียญ
อ๋อโถ
พอแล้วจะกำ
พอแล้วจะกำมันตอนว่าบ่แม่นได้บักขำ อ้าวเปิดแล้วไปเฮาลงมาเนี่ย ไปพี่น้องครับ สวัสดีลูกพี่จอย สวัสดียามมื้อเช้าครับผม
บ่ส่วนตัวมาครับ
ครับผม ผมบ่กล้าขี่ลงมาครับมันป้ายแดงครับผม
มาหาก่อนมายินว่าอยู่วัดวัดเด้อ
โอ้ตัวนั้นอันคันเขา อ้างแล้วตัวนั้น โอ้ โอ้ อัน รอบว่างหันเฮาเล่นอยู่ในงานสุดท้ายตัวก่อนสิขึ้นเมือน่ะเนาะอ๋อโอเคโอเคครับ ไปพี่น้องเฮาบัดนี้มาฮอดแล้วพ่อใหญ่โดม โอ้พ่อใหญ่โดมมาแล้วพ่อใหญ่โดมมาแล้ว สวัสดีครับพ่อใหญ่โดมมาแล้วครับ ฮอดแล้วเด้อพี่น้องฮอดแล้วเด้อมาแรงมาม่วนมาจวดนำกันเด้อมาแรงเด้อ ไปทางไหนจานชาติเฮาบัดเนี่ย <laughs> เฮาสิย่างมวยไปทางไหน ผู้ใดมาได้กลางเต็นท์แต่เว้นแต่เวียงแต่พุ่นน่ะ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ไทยประกันไทยประกัน เนี่ย ทางนี้ก็มาฮอดแล้วคือกันตัวทางนี้ก็ดี ป๊าดโธ่
เอาคือได้ข่าวว่าป้ายแดงคือบ่ป้ายแดงมา
บ่กล้าเอามาพอ
สิฮู้เรื่องหยัง
บ่กล้าเอามา
ย่านน้ำนั่นย่านน้ำเค็มคือติ
ครับ บ่กล้าเอามา
คันนั้นเป็นไงล่ะ โอเค
คันนั้นก็คืนเขาแล้ว
โอเคแล้ว เรื่องสอบเรื่องหยัง
คืนแบบไหน
คืนนั้น บริษัทเขา บริษัทที่เราผ่อน เราก็คือ
เราไม่ติดค้างงวด
ครับ เราไม่ติดค่างวด เราไม่ใช่ คือเราก็จ่ายงวดตรงตลอด แต่ว่าต่อไปนี้เราไม่ได้ส่งแล้วไง เราก็คืน ผมคืน ผมคืนท่านนะ
ไม่ได้ผิดกฎหมาย
ครับผม บ่ได้ผิดนะ
แต่ว่าอย่าไปค้างงวด
ว่าเขาส่งจักงวดจักงวด
ไม่ ไม่ครับ คือขออย่าค้างงวด
ครับ แม่น แม่น เอา บาดนี้สิเอาจังไดไปจังไดล่ะเฮา จะก็เดินกระเป๋ามาลงตรงนั่งละจารย์บูด
หาหม่องพักผ่อนแล้วครับ
สิไปหาหม่องนอนละบ่จารย์
กระเป๋าไว้ทั้งรถบัส
<coughs> บ่แม่นรถ ไปรถบัส ลืมกระเป๋าไว้รถคอนวอยเหมือนกันนั่น
ขอบคุณมาก
มาดไล่ๆ กันมาดึงถึงนั่งตัวนี้ โธ่
อันใส่ครับ ใส่ครับ ใส่ครับ ห้องน้ำ
ห้องน้ำบ่ทันมีครับผม ผมก็ว่าคือกันนี่ล่ะ ยามมื้อเช้ามันอันตรายแต่ในห้องน้ำเฮานี่ โอ้ คนแม่บุญข่อยมาใส่เข่าทวนๆ เลยบัดนี้ อีแม่น้อยก็ว่าไปเที่ยวทะเลว่ะ ได้ปลาโลมามากินบ่
<laughs>
ครับแม่ เอาของใส่ ของอยู่ในตู้บั้งไฟแหม
พัดลมแหม
สาราเนาะ พัดลมอยู่ไส
อยู่เฮียนสันนั่นแหม
บ่ได้เข้าเด้ อยู่รถอายุหยุดบ่แม่นติพัดลม
บ่ ขนลงเบิดละ ทั้งแคน ทั้งพัดลม
อ้าว
ทั้งสาด เจ้าอย่า
โอ้ย บาดนี้จังได๋บาดนี้คือลืมแคนก็จะพูดบาดนี้เฮ็ดจังได๋บาดนี้ โอ้ย พี่น้องแฟนคลับ FC เอ้ย แม่ใหญ่น้อยลืมแคน คือบ่มาให้ผมในแคนนั่นน่ะ
โอ้ย แต่เจ้าของก็จัก อันไหนตอนไหนเสียทหารก็บ่ได้เมียนได้เลยนี่ หอยอยู่นอกหั่นน่ะ
ตายแล้วครับพี่น้องแฟนคลับ FC ผู้ใดมีแคนนะมาให้ยืมนะครับ มื้อแลงบ่มีแคนเป่านะพี่น้องเด้อ ยืมแคนนะ
หลอยขาดแคน
ตายแล้ว หลอยขาดแคน พัดลมก็บ่มี สาดก็บ่มี สิเอาหยังน่ะ ปูนั่งก่อยมื้อแลงเนี่ย ใส่ละไปเที่ยวทะเลได้ปลาโลมามาฝากวะ
แต่ตุ่มยุงฝนตก
โอนน้ำ
ขาเปียเบิดยุง
โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ เอา แม่นอีหลีติแม่ ผมสิไปถามอายุผมก่อน
อ้าว ก็ตั้งหัวหมอพัดลมสีเหลือง สาดสีขาว
โอ้ย ตาย
แคนอันหนึ่ง
คือว่าเอามาให้แก
ฮะ
ผมว่ามันอยู่เทิงรถไอ้ยุทธ ผมว่าบ่ได้เอาลงในมื้อนั้น ตาย บาดได้ลืม
เอาลงไปยังบอกกับเจ้าอยู่ที่ร้อยสิมาเอาของที่ไหน
ลืม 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 พี่น้องเอ้ย เอาละครับพี่น้องครับ บัดนี้เอาแล้ว <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับ ตอนนี้คาราวานเฮากะมาฮอดแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปถามทางด้านอีแม่นุ้ย พ่อใหญ่แหลม เพิ่นว่าบ่ได้เอาแคนกับพัดลมมาให้ ตายแล้วเด้ บาดนี้จารย์ลอยคือสิมีแคนใส่มื้อแลง หาเพิ่นมีลำซิ่งมื้อแลงเฮ็ดจังได๋น้อ พี่น้องเอ๋ย ตาย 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 ฮอดแล้ว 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 ณลานเพลิน ไทยประกันบางพลีนะครับผมพี่น้องครับ คาราวานฮอดแล้วนะครับทางด้าน เวทีเครื่องเสียงก็กำลังสิลงกัน กับทางปุ่นนะครับ โอ้ รถบัสเฮา <laughs> นี่แหละครับมาคันนี่แหละพี่น้องครับจานลอย จานวงกดแล้วว่าท่านลงอยู่ตัวรถซองพอย้อน <laughs> มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาจะดู ฮอดแล้วฮอดแล้ว แฟนคลับ FC ผู้ใดจะมาเล่นน้ำมาเด้อผู้ใดมีแค้นน้ำมาให้ยืมไปเด้อมาแรงเด้อ <laughs> เอาแค้นห่างแค้น อันนี้มาฝากมาตอนจัดลอยในเด้อมาแรง ลืมเอาแค้นมาแม่ยายหนุ่ยว่าโอ้ย เอาใส่รถคันหนึ่งไว้แม่ยายหนุ่ยเอาลงไว้เงื่อนแม่ยายหนุ่ยบัดนี้ ผัดลืมเอามาซ้ำพี่น้องเอ๋ยนะครับ มื้อแรงมันสิมีแค้นเป่าเนาะ ไปหาเลาะเบิ่งตลาดมีขายบ่เนาะ เอาจังว่ากันเดี๋ยวไปเปิดเบิ่งรถอายุอีกเทื่อนึงคันบ่มีแสดงว่า แม่นความแม่ยายหนุ่ย นะครับเทิงพัดลมเทิงแค้นบัดนี้เทิงสาดปูนั่งพร้อม รถบัส4คันมาครบแล้ว โอ้ขี้ตมหลังเวที เลาะเบิ่งบรรยากาศยามเช้าพี่น้องครับมาฮอดยามแต่เช้าๆเลยครับมื้อนี้ นะครับ เขาว่าไม่ยายหนุ่ยอ่ำข่อยแท้เด้อนี่พี่น้องเอ้ย ไม่ยายหนุ่ยแล้วอ่ำข่อยแท้ๆละ
ความดอกแล้วว่าอายุแล้วว่าก็ว่า รู้ว่าสองรอบสามรอบหนูก็จะให้ที่สูงสุดขึ้นรถให้เราใส่
แม่นบ่โอ้แล้วเลยเด้บาดนี้แสดงว่าไอ้กุ้งเอาลง เนาะ เพราะว่าไอ้กุ้งเขาลงไว้หั่นแล้วบาดนี้
ของจำเป็นเจ้ากับมนาพลาดว่าน่าจะโทรหากันค่ะของจำเป็นเจ้าของปานนั้น
บ่ตอนผมมาเอามือผมมาเอาลังสุดกับอันนั้นผม
เห็นอยู่
ผมก็บ่ได้ว่าเอาพัดลมลงน้ำนะผมก็ลืมข้าว แต่ว่ากับของตัวนั้นบ่ได้เอาลงจากรถนะว่าพัดลมกับแค้นนี่มันบ่ได้เอาไปใส่เนาะแต่ว่าอันเสื้อผ้าผมเอาลงอยู่เพราะว่าเอาไปซัก
เอะใจ
ตัวนั้นเอาลงอยู่
ยังเว่ากับแม่น้อยอยู่นี่แล้วว่าโอ้ยหนูก็เว้าสองรอบสองรอบหนูก็บ่คิวขึ้นรถให้แก
ครับ <laughs> เราจะไปย่างรอเบิ่งตลาดอยู่เทื่อมีแค้น กันบ่มีกับพี่น้องเอามาฝากกันเด้อมื้อแลงเด้อผู้ใดอยู่ไกล <laughs>
ไม่เห็นนั่น
ครับ
ไม่เห็นรอยเด้าเด้ว่าตี
บ่เห็นรอยเด้าเด้อมื้อแลงนี่คันบ่ได้เอาแค้นมาให้นี่
แล้วก็ได้ทำงานแล้ว
<laughs> เอวบ่ได้ทำงานแล้วหมอแค้นร้อยแอลสปริงมื้อแลงนี่ <laughs> อีหลีติแม่เว้าอยู่นี่อีหลีติเดี๋ยวนะ
กุ้งมันว่า จานหลอยบอก ขนของลงรถให้แน่เด้อ
เออลั่งกับ
เอาไปไว้เฮียนแม่ยายนุ่ย
สุดสำหรับผมว่า
ลั่งกับสูตรมันก็ขนที่แรกก็ขนพัดลมมากับสาด
เออ เอา
กับแคน
เออ
เอ้าคือมาไว้นี่เขาสิลักของเราเดี๋ยวไปไว้ในบ้านพูน
เออเออ
วันนี้มันก็เลยว่ามันก็เลยเสย
ครับ
มันก็กลับไปเอาโดนเติมไปเอาลังวันนี้แต่ว่าลังนั่นยัดใส่กระท่อมน้อย
ครับ
อย่ามาตั้งไว้นี่เด้อบ่มีไผเบิ่งไห้เด้เอาใส่อัน
โอ้แต่ว่าแค้นกับพัดลมอยู่ในเฮือนแม่
แมน
โอ้ยเอาละครับจานลอยบ่ได้มีแค้นครับพี่น้องจานลอยขาดแค้นแล้ว
ก็ว่างไว้น้ำมูนี่บ่ได้เด้คนบ่อยู่บ่ได้เบิ่งไห้เด้เขาสิถือหนีซั่นดอก
ตายแล้วเด้อ ครับแม่ โอ้ยตายแล้วได้บัดนี้
เฮียนพญาแหลมเฮียนสาธารณะเนาะ
พ่อ เตี้ยพ่อหลอยขาดแค้น หลอยขาดแค้นแล้วพ่อหลอยบ่มีแค้นแล้วพ่อเอวสปริงสิได้ใช้งานพ่อบ่เลย
พ่อก็ลงนาลงสมุทอกกับนวล
สมบูรณ์ก็ลืม
บ่ม่วนจะไปว่างไปใส่หาบ่เห็นเด่น
เอา เนี่ยหลอยขาดแค้นแล้วพ่อหลอยบ่มีแค้นยืมหางบังไฟไปเป่าให้เด้อ เอามันสี่กี่ได้ก็ได้
คันเวลาทุกละหกหลงโลด
เด้
เออ
ผมก็สลาใจผมก็นึกว่าแม่นี่กุ้งบ่ได้เอาลงจากรถนึกว่าลงตั้งแต่ล่างสุด
มันว่าเจ้าลังลงของลง
โอ้ย ว่าเอาลงน่ะล่างสุดกับเสื้อผ้ากับอันล่างเสื้อผ้า
คนลง
ว่ามัน
ตั้งแม่ไว้อยู่ที่คันแคบ
โอ้ย
เอามาไว้ยังดี
ลืมข้าวลืมข้าว
คนสิถือหนีซั่นดอก
เอา บ่เป็นหยังแก้ไขตัวหน้าไปบัดนี่ตัวนั้นมันพลาดแล้วแก้ไขตัวหน้าเอา
ที่บ้านมาไป
ผู้ใหญ่บ้านว่าสิออกเช้าได้ล่ะ ก็สิเข้าเฮือนแม่บ่ได้คือเก่าหั่นล่ะ
เอากุญแจอยู่ถงแก้วนั่น
มีบัด
หอยอยู่รอบประตูนั่นล่ะ
เพิ่นสิเอาให้บ่ล่ะเพิ่นสิลำไรให้บ่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็สิยากธุระเพิ่น แค้นดวงเดียวแล้วก็รักษาบ่คุ้มบ่สิว่าอีกล่ะ
สำคัญเขาสิหัวซ้ายบ่
เออเขาสิหัวซ้ายเฮาบ่ <laughs> เอาเดี๋ยวเอาทั้งหน้าเอาพี่น้องเอ้ย ในเมื่อมันบ่มีทั้งพุ่นแล้วก็เอาทั้งหน้าเอาละ ฮอดละละจะได้ก็ฮอดละละ ผู้ใดอันแฟนคลับ FC เบิ่งคลิปนี้ครับคันเห็นแค้นเอามาฝากจ่าร้อยแน่เด้อ จ่าร้อยขาดแค้น โอเคครับพี่น้องครับพ้อกันมื้อแลงครับนะ
ไปซื้อแค่ร้าน20 บาทนั่น
ใส่ละล้าน20 บาทพี่แค้นอยู่ติแม่
เอาเคยเห็นอยู่ในละแค่พลาสติกเนี่ย
บ่มีรถไปยังแล้วมันหนามันเด้อเนี่ย
นี่ตลาดข้างหน้านี่บ่มีบ่ร้าน 20 บาท
จ้ะ เขามันต้องเครื่องดนตรีอีสานมันจึงจะมีขายซุมหมู่เนี่ย
บ่แม่นเป็นพลาสติกนะแม่แค่ปลอมนั่นแม่
แค่น้อยน่ะ
เออ
โอ้
พอได้เกล็ดเลย
โอ้ย เอาอีกแล้ว เอาจังว่ากันเดี๋ยวขออนุญาตจะร้อยไปสอบถามทีมงานมาก่อนนะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งแค้นละพี่น้องขาดแค้นละพัดลมก็ลืมอีก โอ้ยเอา
เอา
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
อันพี่ตู้ว่ามีบ่
เอาพ้อกันมาแรงครับพ้อกันครับทีมงานเฮากำลังพูดนะ อ้อมสังกะสีแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาแรงพ้อกันนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีแค้นก็คือจานลอยว่านะครับเอามาให้ยืมนะพี่น้องมื้อแรงนะครับผมเอาขอบพระคุณหลายๆครับคลิปนี้ฮอดแล้วครับพี่น้องพ้อกันมื้อแรงครับจวดๆครับจวดจวด